สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี มื้อนี้มีพี่น้องเรามาขอบุอ่าขอหนังสือสวดมนต์อันนี้ให้ฟรีนะครับ เป็นของอาจารย์ยดาพารวย หนังสือสวดมนต์เล่มเล็ก ๆ ที่จะสวดช่วยพลิกชีวิตให้พี่น้อง เอฟ ซี นะครับมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ เราก็บอกว่าเราสิเอาไปไว้อยู่วัดให้พี่น้องแขกที่มาเฮ็ดบุญอยู่วัดกะอนุโมทนาสาธุต่อนำอันนี้เชยะให้ฟรีเลย เป็นของอาจารย์ยดายดาอาจารย์ยดาก็บอกว่าให้ฟรีกับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ ผู้ใดอยากได้กระทักเข้ามา แต่ว่าของอยู่นำเซยะเซยะขอค่าส่งเด้อถ้าสำหรับลูกค้าอยู่ต่างจังหวัด แต่ถ้าลูกค้าอยู่ในพื้นที่เขามารับกับเซยะได้เลยครับ มา นี่เรามาจากหนองบอนหนองบอนท่าเกษมสวัสดีครับอ่าร่ำรวยร่ำรวยเอาไปไหนเอาไปวัดเหรอ
จ้า จากพี่พอดีพี่เอาไปอ่านแล้ว
เอาไปอ่านแล้วเอ้าได้แล้วเหรอ
คือมัน
เคยได้ไปแล้วเหรอ
ก็ก็สั่งพญานาคไปด้วยไง
โอ้ สั่งยันนาคาเรียกทรัพย์ไป
ใช่
โอ
ที่บอกว่ายิ่งกว่าถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง
้ อ่า อ่า
คือมันเป็นประมาณว่า
ดีใจด้วยเอาเอาอนุโมทนาสาธุเอาไป่
ใช่จริง จ้าสาธุเดี๋ยวพี จะ
ให้คงให้แขก
ใช่ค่ะพี่จะไปไว้ที่วัดก็
อันนี้ก็จะไปทำบุญด้วย
เป็นวัดที่จะสร้าง
เอาแต่ตัวเองไม่เดือดร้อนนะ
ไม่เป็นไร พี่จะ
เดี๋ยวนี่เราก็สิเฮ็ดบุญต่อนำเสียยะ เดี๋ยวเสียยะสิเอาไปซื้อน้ำ
เอยะ
ให้โรงพยาบาล
ทอนทอนมาให้พี่
อ่า
ก็
ไม่มีตังค์เลยไม่มีตังค์เลยเนี่ย ดีใจ เดี๋ยวเล่าเว่าเบาเดี๋ยวเสียยะสิเว้าสู่พี่น้อง เอฟ ซี ฟัง
จ้าพี่อยากทำมากเลยเสียยะไม่รู้ไม่รู้ว่ากำลังเราอ่ะมีแค่ไหนเราก็คิดว่า
ทำแต่ตามกำลังอย่าไปทำเกินตัว ถ้าทำเกินตัว
จริงๆแล้ว
เราจะเดือดร้อนแล้วเราจะไม่ได้บุญ
ใช่จริงๆแล้วอ่ะพี่อยากบูชาพญานาคหลายองค์ให้กับลูกด้วยซ้ำและเลขที่ดีแต่อันนี้พี่มานั่งคิดว่าไม่ดีกว่าหนังสือก็ดีแล้วคือคือไปวางไว้บนวัด
ครับ อ่า หนังสือก็ดีเอาเอาให้ ให้ลูกสวด พาลูกสวดเผื่อก็จะเปลี่ยน
พี่ไปวางไว้บนวัดแล้วให้พระอาจารย์นั่นแหละพระอาจารย์ก็จะ
ครับ อ่า อ่าอ่า
จาก ที่โมทนาสา
อนุโมทนาสาธุ สาธุ สาธุ ขอให้ถูกหวยเงินล้านเด้อ ขอให้ลูกชายลูกสาวกลับมาอยู่ร่วมกันแล้วก็
สองเก้าเก้านะคะ
มีแต่เฮงๆเด้อ
สองร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท
อ่า สาธุ เงินนี้ก็ไปทำบุญต่อเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้เก็บไว้นำเสียยายจักบาทหรอกครับ
ก็
อนุโมทนาน้ำกัน
จ้าก็เดี๋ยววันนี้แหละ
ครับ อ่า ถูกแน่อ่าดูแล้วใช่ไหม
วันนี้แหละจ้าวันนี้แหละไม่ค่ะยังเลยพี่พี่ทำธุระแล้วพี่ก็กลับบ้านมา
ไปเปิดดูเลย เออ ไปเปิดดูแล้วรีบตามมาเด้อ
จ้า
ห้าสิบเล่มนะ อนุโมทนาสาธุ
สไปได้ค่ะ
ขอบคุณนะคร
สวัสดีค่ะ
ับขอบคุณนะครับเฮงๆรวยๆเดินทางปลอดภัย
จ้า
จ้า
จ้า ที่จะไปอ่ะแล้ว ได้ขอให้รวยด้วยนะคะ
ครับขอบคุณครับ
จ้าขอบคุณเสี่ยยะจ้ะ ตามตลอดนะ
<laughs> มานี่ครับพี่น้อง เอฟ ซี มาขอบคุณนะครับ
จ้า
เลขานั่งเลยลูกอ่าอันนี้ให้เลขาอัดอยู่อ่าตะกี้ อ่าคุณแม่เราเคยบูชาแผ่นยันนาคาเรียกทรัพย์กับเสี่ยยะไปเนี่ยเล่ากะบ่ได้หน้าพี่ดำไหมลูก หน้าดำใช่ไหมเดี๋ยวเปลี่ยนฝั่งก่อนเออเอา ที่นี่เราเคยบูชานั่งเลยเราเคยบูชายันนาคาเรียกทรัพย์ไปนะครับแล้วเล่ากาอธิษฐานจิตว่าอยากให้ลูกชายเล่าเนี่ยลูกชายเล่าเกเรไปอยู่นำพ่อเขาเกเรกินกินอดอดอยากอยากเราอยากเวียนให้ลูกอ่ะลูกชายอ่ะขอกลับมาอยู่นำเพิ่นเพิ่นกอธิษฐานนำปู่เอาเนาะปรากฏว่า เพิ่นบอกว่าหลังจากบูชาไปสองมือครับลูกชายไล่มาหาโทรมาหาบอกให้แม่เนี่ยครับผู้เป็นแม่เนี่ยไปฮับเอาลูกขึ้นมานะครับให้มาอยู่ให้มาอยู่ลูกอยากมาหาอยากมาอยู่น้ำน้ำน้ำแม่เออเราบอกว่าก็เลยแล้วเราก็บอกว่าลูกเราเนี่ยเป็นประประมาณว่าลูกพญานาคมาเกิดนำเจ้าของอ่าอันนี้มันแล้วแต่การพิจารณาวิพิจารณาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อเราบอกว่าลูกเราเคยฝันเราเออเราเคยฝันว่าลูกเราเนี่ยตกน้ำ แล้วเรากลับเป็นคนไปซวยลูกขึ้นมาเราก็เลยเอามาอยู่ในอ้อมอกเจ้าของก็เลยเป็นลูกเพิ่นเพิ่นก็เลยไปเบิ่งอ่าเบิ่งกับครูบาอาจารย์เพิ่นอ่าหลวงพ่ออยู่ทางวัดปาจีนหลวงพ่อบอกว่าเออเนี่ยแหละลูกพญานาคมาเกิดกับมึงแล้วเด้อมึงรับไปเด้อเออก็ได้ลูกชายมาแต่ว่าลูกชายเราดื้อเราเกเรประมาณนี้แล้วก็ว่าเราก็เลยบอกว่าเนี่ยแหละครับบูชายันเนี่ยไปเราเหมือนแบบว่าถูกหวยถูกหวยยิ่งกว่าถูกหวยเงินล้านเพราะว่าแก้วตาดวงใจผู้เป็นลูกชายเนี่ยครับเกเรแห้งขอกลับมาอยู่นำเพิ่นนะครับแล้วเราก็ฝันว่าลูกเนี่ยมาบอกเจ้าของว่าแม่หนูจะกลับมาอยู่กับแม่หนูอ่ะจะเป็นคนดีให้แม่ให้ได้หนูจะเป็นคนดีตัวหนูเนี่ยหนูจะเป็นคนดีได้ไหมหนูไม่อยากอยู่แบบนี้ไม่อยากเป็นแบบนี้แล้วหนูก็อยากให้พี่สาวอ่ะกลับมาอยู่กับแม่กับหนูด้วยเออแล้วก็ว่าอย่างสี่นะครับพี่น้องกอนุโมทนาสาธุนำเพิ่นเพิ่นเอาตังค์เนี่ยครับเสี่ยยะอ่าอันเนี้ยหนังสือสวดมนต์บางเกี่ยให้ให้เพิ่นไปแต่ว่าเพิ่นน่ะร่วมเฮ็ดบุญนำเสี่ยยะสิเอาไปซื้อน้ำให้โรงพยาบาลต่อหรือว่าไปเฮ็ดบุญตามกำลังศรัทธาเด้อพี่น้องเด้อตามกำลังหนังสือสวดมนต์เป็นหนังสือสวดมนต์ของอาจารย์ยดาพารวยก็คือหนังสือสวดมนต์พลิกชีวิตพี่น้องทักเข้ามาขอฟรีนำเสี่ยยะได้เลยเสี่ยยะจัดส่งให้แต่ขอค่าส่งสี่สิบห้าบาทจะขอจักเล่มก็ได้นะครับส่งทางไก่ทางไก่สมมุติว่าส่งอ้าวค่าส่งสี่สิบห้าบาทเอาไปส่งอีหลีสามสิบบาทอีกสิบห้าบาทเสี่ยยะเอาไปเฮ็ดบุญให้นะครับหรือถ้าค่าส่ง มันหลายเหล่มมันหนักส่งไก่ส่งไปทั้งใต้ทั้งเหนือค่าส่งมันหาสิบหกสิบเสี่ยยะออกเงินเองอ่ะอนุโมทนาสาธุนำกันแล้วก็ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ขอให้โชคดี ปังปังทุกผู้ทุกคนเด้อมื้อนี้เสี่ยยะไปก่อนสวัสดีครับ